ครับก็สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้มาเจอเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องสวนเกษตรงาแม็กโฮซิ่งลิงข่วนรวมคลิปนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ สิบเก้าหรือยี่สิบเนาะวันนี้นะครับ ก็ ฝนตกนะครับตั้งแต่เช้ามืดเลยนะครับ เขาบอกว่าพายุลูกใหม่จะมานะครับ ก็น่าจะอีก สองสาม วันนะครับ ใครที่ข้าวสุกนะครับก็อย่าเพิ่งเกี่ยวนะครับช่วงนี้ <laughs> ไม่มีที่ตากแน่ครับ ก็แถวบ้านก็มีสุกบ้าง แล้วนะครับ แถวจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้มาอัปเดตใน กล้วยด่างนะครับ ใบที่สิบนะครับว่าเขายังด่างอยู่ไหมนะครับผม จาก อันนี้เป็นดอกแก้วนะครับกำลังสวยถ่ายให้ดูครับจากที่ต้นเล็กๆนะครับอันนี้ผมไปขุด นอมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ตอนที่เอามาตั้งแต่เล็กๆแบบนี้นะครับ จะเอามาเปรียบเทียบให้ดูว่าตอนเขาใหญ่ตอนนี้แล้วนะครับสิบใบนะครับ ผมไปขุดมาตรงเนี้ยเนี่ย หน้าหน้าบ้านตัวเองที่ปลูกไว้นะครับกล้วยหอมเนี่ย ก็ตกเครือแล้วนะครับเดี๋ยวถ่ายให้ดู ตกเครือออกลูกแล้วเนี่ยครับก็หลายชุดแล้วนะครับ ปลูกตั้งแต่นู่นนะครับ ก็ไล่ไล่ไล่มาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ทยอยเก็บปลูกฝั่งนู้นคืนแล้วก็เก็บจากนี้ไล่ไปนู่น ก็คือเขาเรียกว่าขึ้นเง่านะขึ้นกอนะครับ ก็ไล่ปลูกไปเรื่อยนะครับเดี๋ยวก็งัดเอาไปทำพันธุ์บ้างอะไรบ้างนะครับ ผมจะมีไอ้ตัวเนี้ย มันเป็น ไอ้ เรียกภูไอ้บอลกระดาษ อันนี้กระดาษ ไอ้ เรียกบอลกระดาษนะครับกระดาษขาวตัวนี้ ที่เขาเอาไปกินกับส้มตำพวกอะไรเงี้ย แต่มันมีนอเล็กแล้วทีนี้ผมเอาไปทดสอบกับ เอา พวกอะไรอ่ะ พวกตระกูลด่างต่างๆนะครับเฉือนเอาตอเอายางมันนะครับไปฝัง ฝังแล้วก็ปลูกเอาลูกเล็กไปปลูกดูนะครับว่าเขาจะด่างไหมก็รอติดตามดูนะครับก็ลองทดสอบดูก่อนว่า ให้มันด่างก่อนแล้วผมค่อยลงคลิปนะครับถ้าไม่ด่างยังไงก็อย่าว่ากันก็คือบทบททดลองและทดสอบนะครับ นี่นะครับต้นนี้ผมต้อง ผมเคยลงคลิป สองสาม คลิปแล้วนะครับก็คือ ผมเอามาต้น ใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะครับผมหาขนาดพอดีที่ไม่ได้นะครับ ใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะครับผมออกตัวเกือบทุกคลิปเลยนะครับ ที่ผมต้องออกตัวก่อนเพราะอะไรนะครับก็มีเพื่อนๆ คอมเมนต์ว่าอย่างงู้นอย่างนี้บ้างก็ไม่ว่ากันนะครับบางคนไม่เข้าใจคำอธิบายนะครับก็คือแบบว่า ผมอะ ไปขุดโคกนองนานะครับ ได้หน่อใหญ่ใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะครับอันนี้ผมเอามาเปรียบเทียบใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะครับประมาณสามใบอย่างเงี้ยแหละแต่ต้นมันจะใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะครับ ทีนี้ตรงปลายมันมีด่างประมาณเนี้ยนี่เนี่ยด่างอย่างเงี้ยแบบว่ามันสีมันไม่เขียวเข้ม มันจะมีสีแบบออกขาวนิดๆตรงปลายนะครับผมเห็นแค่ตรงปลายนิดเดียว ทีนี้ผมก็เลย เนี่ย เฉือนออกตรงเนี้ยต้องเฉือนออกอีกนิดหนึ่งครับให้เหลือเยื่อ น้อยที่สุดนะครับแต่ไว้รากนะครับจะเฉือนออกอีกนะครับ ก็จะเฉือนตรงนี้ออกนะครับจะไว้รากตรงนี้นิดหนึ่งนะครับก็จะลองแต่ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีด่างนะครับแต่ผมไปขุดมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ แต่ไหนๆก็ขุดมาแล้วผมก็จะชำถุงไว้ ดูเล่นนะครับเผื่อเขาฟุบด่าง <laughs> นะครับอันนี้เอามาเปรียบเทียบนะครับ ผมเอามา ตอนนี้สิบใบแล้วครับผมตัดออกไปแล้วสองใบนะครับ เนี่ยใบแรกตัดออกไปแล้วนะครับหนึ่งเนี่ยครับเนี่ยใบเท่าๆกันเลยนะครับ นี่ครับใบใบที่ผมตัดออกเดี๋ยวผมค่อย คลี่ออกก่อนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ใบใบส่วนเล็กนะครับนี่ ใบเขาจะป้อมไม่แหลมเหมือนกล้วยหอมนะครับใบเขาจะป้อมๆนะครับ ประมาณนี้นะครับเอามาเนี่ยตัดใบหนึ่งเนี่ยใบใหญ่ใบใหญ่เขาใบสุดนะครับ เพราะว่าต้นมันจะใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะครับตัดออกสองใบแล้ว ใบที่สองนะครับ มาดูว่า ใบที่สิบเขายังด่างสวยไหมนะครับก็สวยนะครับออกบอกไว้ก่อนนะครับเนี่ย ใบที่สามนะครับ ด่างยังไม่เข้มเท่าไหร่ใบที่สาม นี่ครับ ใบที่สี่ ใบที่ห้าอยู่ฝั่งโน้นนะครับ ห้า นะครับ แล้วก็หกมาฝั่งนี้ เจ็ด เอาเก้าเนี่ยเก้าใบนะครับไม่ไม่ถึงสิบนะครับ <laughs> เดี๋ยวนับใหม่ครับ โอ้ตอนนั้นผมนับตัดตรงที่ย้ายที่นะครับสิบใบใช่แล้วครับเพราะว่าใบเก่าจากต้นมามันมีสามใบใช่ครับ ใช่ใช่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ใช่ไหม สองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบก็สิบใบ ที่ตัดเป็นสิบเอ็ดใบนะครับสิบเอ็ดนะครับ พูดผิดขออภัยด้วยครับทั้งหมดสิบเอ็ดใบนะครับ นี่นะครับ แทงหลอดที่ว่า ผมลงคลิปก่อนให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้เขาแทงหลอดเอ้ยแผ่หลอดออกมาแล้วนะครับตัวนี้สวยสวยมาก ส่วนตัวนี้โดนไก่จิกนะครับ กำลังม้วนหลอดมาประมาณเนี้ยประมาณแบบ จะคายหลอดออกแล้วนะครับไก่มันชอบกินแบบนั้นนะครับ จิกเลยครับตัด แขนมากครับตอนนั้น ใบนี้สวยครับ คล้ายๆแบบเขาเรียกอะไรเหมือนต้น อะไรอะ อะไรที่เขาเรียกอะไรออฟออฟออฟริด้าอะไรเลย <laughs> ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะอันนี้เป็นกล้วยน้ำว้านะครับ มันน่าจะกลายพันธุ์เป็นน่าจะเป็นพันธุ์นั้นตระกูลเดียวกันนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับตัวนี้สวยนะ ใบใบตัวนี้สำหรับผมนะสวยนะครับ เนี่ยยิ่งยิ่งใบตอนนี้ด้วยสวยนะครับ นี่ครับเขียวเข้มข้างหนึ่งเลยนะครับ แต่ ตัวเนี้ยโดนไก่จิกนะครับตรงปลายผมว่าน่าจะเขียวน่าจะเขียวมาอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนเนี้ยมีเขียวนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับก็ผมเคยออกตัวนะครับ ตั้งแต่แรกๆเลยนะครับใบเขาไม่ได้ด่างเข้มนะครับ มองอันนี้อันนี้อันนี้เป็นใบที่เอามาเลี้ยงแล้วนะครับใบที่ตัดออกสามใบที่เอามานะครับก็คือด่าง ด่างแบบ อืมผมผมอยากอยากให้พี่น้องไปเจอที่สวนแล้วขุดมาทำได้เองแล้วว่าเออใช่มันมันทำได้จริงนะครับก็คือ คือยังไงอ่ะเราไปตัดออกจากต้นแม่ต้นแม่เขาไม่ได้ด่างครับเหมือนเหมือนต้นกล้วยหอมเนี่ย แต่กล้วยหอมส่วนมากจะเห็นด่างทั่วไปที่ว่ามันเป็นจุดแบบนี้นะครับ มันมีเยอะนะครับที่เป็นจุดแบบเนี้ย มันมีเยอะแต่ผมเคยเอาคลิปตัวเนี้ยลง ผมไม่ได้ไปขุดกล้วยด่างมานะครับเนี่ยใบเขายังไม่ได้ด่างเลย ผมไปขุดมา ใบที่ขุดมาสามใบนะครับ ไม่มีด่างสักอัน นะครับเนี่ยที่เหี่ยวแล้วไม่มีด่างสักอันนะครับ ทีนี้ผมมาลองแค่มาเอามาทดสอบว่าใส่ซีอิ๊วดำใส่ พวกซอสหอยพวกอะไรเนี่ยแค่ทดลองทีนี้มันกลายเป็นด่างนะครับ เพื่อนๆก็คอมเมนต์ว่า มีนะครับมีคอมเมนต์ว่า ไม่ได้ใส่อะไรสักอย่างก็เป็นจุดใช่ครับมันก็ มีครับที่สวนผมก็มีเป็นจุดแต่คือผมอยากมาทดสอบว่า ใส่ตัวเนี้ยกับกล้วยหอมมันเป็นจุดทีเนี้ยผมว่าจะเอากล้วยน้ำว้ามาทดลองดูว่า ผมจะใส่น้ำส้มสายชู ใส่พวกนมอ่ะคืออยากให้ใบมัน เขียวกับขาวอย่างเงี้ยผมว่าจะทดลองดูนะครับแต่ก็ไม่ว่ากันนะครับคอมเมนต์นะครับ ส่วนแบบนี้เขาบอกว่ามีเยอะนะก็ไม่เป็นไรครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็ อยากได้ด่างขาวแบบนี้นะครับกล้วยน้ำว้าแต่กล้วยหอมผมยังทำไม่ได้นะครับ ทำได้แค่แบบนี้นะครับแค่เป็นจุดนะครับ แค่เป็นจุดนะครับเห็นไหมครับที่ผมเอามาใบแรกไม่เห็นด่างเลยนะครับไม่ได้ด่างนะนี่ขาดนะครับ อันนี้ไม่ได้ด่างก็ลองทำกันดูแต่ส่วนมากที่คนเข้ามาดูนะครับเขาไม่อยากได้แบบจุดแบบนี้หรอกครับเขาน่าจะอยากได้แบบนี้นะครับหรือ ด่างแบบนี้ เนี่ยด่างแบบไอศครีมแบบนี้เขาน่าจะอยากได้แบบนั้น นะครับแล้วก็ด่างเสือด่างอะไรด่างเสือด่างที่ว่าใบด้านล่างเป็นแถบแดงนะครับ นี่นะครับ ลักษณะของเขานะครับ ถ่ายรูปไปนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับ ลำต้นก็ จะมีจะมีแถบ ตอนแรกๆไม่ขึ้นนะครับแรกๆมันจะขึ้นมาเป็น ขอบเป็นสีชมพู ชมพูแล้วก็ แถบขาวธรรมดานะครับไม่มีไม่มี ก้านก็เป็นขาวธรรมดาแต่ ตอนนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ก้านเขาจะมี สีชมพูด้านนอก นะครับแล้วจะมีเขียวแล้วก็ขาวนะครับเป็นสามสีแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ดูฝั่งนี้นะครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ด้านนอกด้านบนนะครับสีชมพู แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้ไม่ขาวนะครับ ตัวนี้สีชมพูแล้วขาวแล้วเขียวครับดูนะครับแปลกครับเห็นไหมแต่ฝั่งนี้นะครับ หรือว่าเขายังไม่ อะไรอ่ะ อ๋อมันมีตัวนี้นะครับนี่นี่นี่มันมี มันมีใบสีเขียวมันก็เลยไล่ขอบสีเขียวลงมานะครับเนี่ยเห็นไหม แต่ฝั่งนี้ ชมพูขาวเขียวนะครับ เห็นไหมครับ ชมพูขาวเขียวอ๋อ ชมพูขาวเขียวทุกทุกก้านแต่ตัวเนี้ย ชมพูขาวเขียวครับอ๋อตัวนี้มันปีไอ้นี่ครับ มันมีไอ้แถบเขียวตรงนี้นิดนึงนะครับมันก็เลยชมพูเขียวขาวนะครับผมอ่านะครับดูความ นะครับ ผมไม่ได้เอามาอวดโชว์อะไรนะครับแต่อยากให้เพื่อนๆมีกันทุกคนนะครับก็คือ ลองทำกันดูนะครับแค่ให้ลองทำกันดูนะครับ สำหรับผมผมเคยบอกทุกคลิปนะครับ ก็คือ ถ้าเราไปเจอนะครับไปเจอกล้วยน้ำว้าหรือกล้วย อะไรก็ได้นะครับที่มันด่างด่างแบบคล้ายๆแบบเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดู มันจะด่างประมาณ นี่นี่ด่างด่างแบบเนี้ยอย่างเงี้ยนิดเดียว ขอให้ด่างแค่นิดเดียวนะครับด่างตรงปลายหรือตรงไหนก็ได้แค่ด่างแค่มันเปลี่ยนจากสีธรรมชาติของเขานะ ด่างนิดเดียว เรารีบ เฉือนออกจากต้นแม่มาเลยนะครับแล้วเอามาเพาะชำ ของเฉพาะเขาต้นเดียวเลยนะครับพยายามตัด ตัดเยื่อเยื่อเยื่อที่มาจากต้นแม่นะครับ ตัดออกเลยถ้าเรามีปูนแดง อะไรก็ได้ครับทาทาปิดปิดปิดอะไรอ่ะปิดยางเขาเลยนะครับ เพื่อนๆมีปุ๋ยอะไรก็ผสมไปแต่ตัวนี้ นะครับ ผมต้องออกตัวไว้ก่อนนะครับคือผมไปเอาแหน แหนแดงหรือเป็นที่แหนแดงก็ไม่รู้นะครับผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมเอามากล้วยมันด่างนิดเดียวนะครับ เพื่อนๆก็ ตัวนี้ผมเอาปุ๋ยหมักจากแหนแดง ไม่ได้หมักอะไรนะครับก็ ตั้งแต่เรา เลี้ยงแหนแดงมาปุ๊บเราใส่ ไอ้ขี้วัวหรือขี้ควายนะครับ ใส่รองพื้นในบ่อพลาสติก นะครับ แล้วก็ เอามีขี้วัวแล้วก็มีดินเล็กน้อยนะครับแล้วก็ไปเติมน้ำใส่เลี้ยงในแดงเต็มบ่อปุ๊บ ทีนี้พอดีมันมีไอ้หอยหอยทากเอ้ยหอยหอยคันนะครับมันลงทีนี้ผมก็เลย เปิดน้ำทิ้ง แล้วก็เอาพัดเปิดน้ำทิ้งให้หมาดๆเอ้ยพอแห้ง ผมก็เอาพลาสติกนะครับแกะพลาสติกคลุมหมักหมักให้มันเปื่อยเน่าไปเลยนะครับหมักไว้ประมาณเกือบเดือนหนึ่งครับ ทีนี้พอผมได้กล้วยมาผมก็ไปขุดเอาดินตัวเนี้ย เอามาใส่แบบสดๆแล้วไม่ต้องผสมปุ๋ยอะไรนะครับเพราะว่า ในแหนแดงมันก็มีปุ๋ยแล้วนะครับก็ใครไม่รู้จักแหนแดงก็ไป search ดูตามเน็ตตามอันนี้ก็ได้ในใน ใน ในช่องของผมก็มีนะครับการเลี้ยงแหนแดงนะครับเพราะแหนแดงไม่ยากนะครับเลี้ยงง่ายครับเด็กๆยังทำได้ <laughs> นะครับผมแต่ต้องหาบอกวิธีเขานะครับ เด็กๆเขาเขาทำง่ายครับขนาดโยนใส่กะละมังน้ำที่มีปุ๋ยอยู่แล้วเขายังเกิดเลยครับ สำหรับแหนแดงนะครับ ก็ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรจากที่ว่าด่างเล็กด่างนิดเดียวนะครับต้นแม่เขาก็ไม่ได้ด่างครับที่เอามานะครับ ที่เขาเฉือนทิ้งมาก็เก็บมาเห็นด่างนิดเดียวนะครับก็ ลองทำกันดูนะครับว่า ถ้าเพื่อนๆไปเจอนะครับก็รีบตัดเฉือนออกจากต้นแม่ แต่ถ้าไว้กับต้นแม่แล้วผมว่าไม่ด่างนะครับเพราะว่าผมสังเกตดูนะครับก็คือ สมมุติว่าอ่ะกล้วยหอมอย่างเงี้ยถ้ามีด่างจุดหรืออะไรเงี้ยถ้าไว้กับต้นแม่พอเขาโตมานิดหนึ่งเดี๋ยวก็หายด่าง ที่ว่าผมติดตามดูคลิปคลิปหนึ่งนะครับเห็นไหมครับบางคนก็น่าจะรู้นะครับตอนเล็กๆเห็นด่างนะครับไว้ติดกับต้นแม่ ไม่ด่างนะครับแบบนั้นนะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ ครับสำหรับวันนี้ไอเดียนะครับผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับต้องบอกไว้ก่อนไม่ได้ก็คือเอาปุ๋ยจากแหนแดงนะที่หมักไว้ แล้วก็เอาต้นที่ได้มานะครับ ไม่ต้องตัดใบไม่ต้องอะไรมานะครับปล่อยให้เขาเน่าเองนะครับก็คือต้นมันเล็กแค่นี้ตัดใบไปมันก็นั่นนะครับไม่ต้องตัดใบให้มันคายน้ำคายอะไรนะครับก็ตัดแค่เนื้อเยื่อให้เหลือน้อยที่สุดให้มันมีรากติดแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ไม่ต้องกบลึกนะครับแค่มิดโคนที่ว่ามาเดิมๆเนี่ยครับ กบดินแล้วก็เอาแกบหรืออะไรก็ได้ ขุยมะพร้าวน่าจะไม่ค่อย work เพราะว่า ผมว่ากลัวเชื้อราผมเคยปลูก เคยชำพวกไอ้ มะนาวพวกไอ้พืชต่างๆนะครับส่วนมากใส่ขุยมะพร้าว มะพร้าวตรงเนี้ย ตรงโคนครับพอเราลดน้ำไป นะครับ มันมันคล้ายๆจะเป็นเชื้อราขาวๆแล้วโคนมันจะเน่านะครับผมก็กลัวนี่ขนาดผมใส่แกบดำผมยังเสียวๆอยู่เลยนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ได้เสียวหรอกแบบว่าปลูกปลูกดูว่ามันจะด่างไหมก็เลยปลูกปลูกไปปุ๊บพอพอด่างทีเนี้ย รู้สึกรักเขา <laughs> รู้สึกเสียดายนะครับก็จะเลี้ยงเอาหน่อเขานะครับอ่ะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย ด้วยนะครับสำหรับผู้รู้นะครับสำหรับผมมือใหม่นะครับ เป็นมือ ไม่เจอมือใหม่ก็คือมือแบบฟลุกไปเจอนะครับก็คือเอามาเลี้ยงไว้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับช่องเล็กๆของผมขอฝากช่องไว้นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ลงหม้อแล้วอย่าลืมปรุงเครื่องแซ่บๆให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอบคุณครับที่รับชมจนจบคลิปสวัสดีครับผม อ้าวอันนั้นไม่ใช่